ไปเข็งเรื่องหมูใหญ่ปะ
บ่
โอ้ได้ปลาคอ
ปลาเข็งนี่คือปล่อยไว้ให้เป็นเหยื่อไอ้เหยื่อปลา
เรื่องปลาคอไง
ปลาคอน้อยครับ
คอ
ปลาคอ
ปลาคอน้อยครับมื้อนี้เฮาต้ม
ห่วย
เพราะว่าปลาคอ
เนี่ย
กิน
ไม่มีหัว
ปลาคอ
กับข้าวครับ
อาหารเด้บ่ได้ไปอันน้ำไปยี่บัว
เลย เข็งมัน ปลาคอ
เชฟทุนเฮานี่เชฟทุนครับ
ปล่อยตุ้มมีหัวอาหารปลาคอ
ว่ากินปลาเข็งดิ
ที่กินปลาเข็งก็ปลาขี้เดือด แล้วเวลาที่ใส่ตุ่มตักเอาไปเลยเนี่ยบ่อัน
ปลาความันกินหมดทุกปลาล่ะ
แต่ว่า
ตักปลาเข็งเอาไปใส่
แต่บ่แม่นลูกกับของ
เส้นนี้ไฟฟ้ามันดับแล้ว
โอ้
ปั๊มมาทำงาน
โอเคครับมื้อนี้ครับต้มปลาแล้วครับพี่น้องแซ่บว่าปลาคอหน้าครับ ตัวงามครับ
นะ
ไต่ได้ครับเมื่อคืนนี้
อัน ผมที่เป็นคนคาอยู่นี่บ่จากเลี้ยมหรอกมันแตกไหมซะ
มะขามเปียกตกกกได้ครับนี่
มาจาก ปฏิเรียกว่าต้นมะขามหวานครับปลูกไปปลูกมาสมเขาสม
<laughs>
เอามาจากพันธุ์มาจากเพชรบูรณ์นั่นน่ะ
โอ้ โอ้เพชรบูรณ์แม่นตัวขามหวานเพชรบูรณ์ไปเอาอันถือกต้นมะขามส้ม <laughs> เขาแพงไปแต่ใส่กินเขาแพงมะขามส้มได้ทางพุ่น อันเฮาแพงขามหวาน ครับ อันนี้เห็นยังครับนี่ครับช่วงตอนนี้
ต้มยำต้มสมมันปลาคอครับปลาซ่อนสร้างงาน เดี๋ยวเอามาฝาก
โอ้พี่เอกได้ปลามาใส่โอ้เราไปไต่เอาเถอะ
ยอดครับผม หมัน
หมานครับหมาน นี่ปลา งามๆพี่น้องงามๆ
อันนี้มันเป็นปลานันทนาการครับ
ปลาคอหน้าครับปลาคอหน้าครับพี่น้อง พี่เอกเราไปมังหันมังนี้เราเป็นคนมักทัศนาจรนะครับพี่เอกลิ้นของเฮาครับ
ครับผม
หน้าตา
คัน
วันนี้ปลาตาบอดแล่นเขารอบครับ
โอ้รอบไผครับรอบไผครับ
ก็เลย รอบมารอบ
รอบเพิ่นบ่ครับ <laughs>
หน้าตาเป็นตะหมาดเลยหากินได้ไหม
ปลาตาบอดแล่นเขารอบเพิ่นนี่ไหนบ่แหละ แต่ว่าเพิ่นก็มีรอบอยู่ดอกครับพี่เอกเฮา
ได้หอนแล้ว
เดี๋ยวได้มันเดือดกันครับพี่น้อง
เดี๋ยวได้ทั้งคนน่ะ
ครับมื้อนี้เฮา ใส่ต้มปลาครับพี่น้องโอ้
ตายว่าตาย
บ่ขนาดบ่มีหัวไม่ดิ้นได้วะ มันตายแล้วล่ะมันสดแห้งพี่น้องมันสดแห้งครับแบบประเทศจีนครับเขากิน ประเทศจีนมันยังเหมือนตาแบบๆอยู่เด้ โหดอีหลีว่าซุ่มจีน โอ้
ต้มปลา
สดแห้งครับพี่น้องสดแห้ง
กันหัวออกยังดีนะครับนี่
โอ้เชฟบุตรเฮามาครับมื้อนี้
สวัสดีครับ
รอบปืนครับเชฟบุตรอยู่โอ้ได้เฮ็ดเอาการหุงเฮ็ดเอา
ผมไปนี่มาในบ้านมาด่วนกับอาจารย์
ครับ ครับขออนุญาตตัดมาตั้งแปลงผักด้วยครับพี่น้อง โอ้ยมื้อนี้เชฟทวนเพิ่นละต้มปลาคอบ้านกับพี่เอกลิ้นแว่ ไว้ท่าเลยได้มาธุระธกส.ครับพี่น้อง โอ้ยก็เลย บ่ได้กินน้ำหมูครับพี่น้อง ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับท่านใดที่ชมขอให้ มีความสุขด้วยครับ ขอโทษขออภัยที่เฮ็ดให้คลิปขาดตอนไปหน่อยครับเดี๋ยวโอกาสหน้ายังเจอกันใหม่นะครับ ขอให้ถึกเลขถึกเบอร์รางวัลที่หนึ่งนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขออนุญาตปิดคลิปครับ